เชียงใหม่ตามไปกินคลิปนี้เราจะพาไปกินอาหารจีนกันที่เจ๊พัชรภัตตาคาร ที่ร้านอยู่เยื้องหน้าทางเข้ากาดทิพเนตรนะทุกคน เมนูอาหารมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยทุกคน แล้วแต่ละเมนูน่ากินมากๆ อาหารของเรามาแล้วทุกคนเต็มโต๊ะไปหมดเลย อันนี้เป็นหมี่ฮกเกี้ยนนะ แล้วก็อันนี้เป็นเป็ดปักกิ่งทุกคน เมื่อเรากินเป็ดปักกิ่งเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราเลือกนะว่าจะเอาเนื้อเป็ดไปทำเป็นเมนูอะไร เป็ดผัดพริกไทยดำ เป็ดคั่วพริกเกลือ แล้วก็กะเพราเป็ด แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลย ตามไปกินกันนะ ถ้าเชียงใหม่ให้เชียงใหม่ตามไปกินนะ